เอาละครับคุณผู้ชมเฮ้ยลิ้นพันเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับโอเคทำทางต่อไปครับผมอยู่กับแคทเทอร์บิล่าแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมก็ตรงนี้อาจจะเป็นกงเป็นกองนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมไปเอารถไถมาตำบอกก่อนนะท่านผู้ชมนะ กดตัวผีขึ้นมาเอ้ยกดตัวพีนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอารถไถมาตำบอกก่อนท่านผู้ชมนะก็ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ใช่เอารถไถ เอานิวเอาพี่นิวไปก็ได้มาเฮ้ยเอาฟอร์ดไปดีกว่าไหมฟอร์ดเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวผมเอาฟอร์ดมาตำออกนะท่านผู้ชม <laughs> มาตำบอกคืออะไรวะ มันคืออะไรวะมาตำบอกเนี่ย มันคืออะไรเอาไม่ได้ติ๊กผ่านมาเหรอโอ้โห กูเข้าเก็บโคตรนาน อ๋อผ่านอะไรก็เอามาเถอะมา โอ้ลืมติ๊กผ่านมาอีกอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเซ็งอะผ่านอะไรก็มาเถอะมา อะไรมา ผ่านนี้ก็ได้ท่านผู้ชมได้เหมือนกันแหละ เอาผ่านหลังไปด้วยไหม มันต้องเอามาด้วยอยู่แล้ว เพราะว่า มันต้องเอามาด้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันเป็นของคู่กันนะครับนะรถไถกับผานเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีผาน ก็ไม่มีเธอนะครับผม อะไรก็ไม่รู้ นะครับผมก็เดี๋ยวเอาไปตำผมว่าไปตำเอาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลาดยางกันนะครับผมลาดยางทำถนนกันนะครับท่านผู้ชมครับ นะลาดยางมาต่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมสวัสดีครับพี่ สวัสดีอุ้ยโดนรถชนไปแล้วลูกพี่เอ้ย อะไรวะเนี่ย สวัสดีพี่สวัสดีเจ๊สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับเจ๊ขอยัดชนนะเจ๊นะเจ๊อะไร โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราไปตำออกตรงที่มันโผล่เยอะๆเนาะ เดี๋ยวผมไปตำออกก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่เอ้ยพี่มึนอะไรครับเนี่ยอย่ามึนนะดิพี่อย่ามึนดิโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เอารถไถฟอร์ดมาตำออกครับผมเดี๋ยวซูมสักหน่อยซูมสักหน่อยซูมสักหน่อยอย่าบ้าโอ้โห ทะลุไหมเนี่ยโอ้อะไรวะไม่มีอะไรทะลุเลย แบบนี้ดีนะครับผม เฮ้ยมันชนอะไรอีกอะ โอเคครับผม แล้วผมจะชนออกไปไหนวะผมจะตำออกไปไหนเนี่ยฮะ ผมจะตำออกไปไหนเนี่ยโอ้โหมันไม่เรียบเลยแต่ตรงที่มันลาดยางอ่ะมันเรียบนะท่านผู้ชมนะ แล้วควันออกด้วยนะครับผมประเด็นน่ะ ชนออกไป เท่านี้ก็เรียบแล้วเท่านี้ก็เรียบแล้ว เท่านี้ก็เรียบแล้วนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวเราไป ปาด หน้ากันต่อแล้วกันนะผม เหลือป่ะเนี่ยเหลือนิดนึงว่ะ เฮ้ยถ้าผมไม่ได้อันนี้ อ๋อ ไอ้บ้ามันก็เป็นกองดิไปทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ ไปเหยียบขึ้นก่อน อันนี้ไม่ต้องใช้รถบดอะไรทั้งนั้นครับผมนะก็ เขาเรียกว่า ใส่ปุ๊บก็ ใส่ปุ๊บมันเรียบให้เลยนะครับผมนะ โคตรดีครับผมมาแบบว่าโคตรดีเลยอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราซูมสักหน่อยนะครับผมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาไอ้ดินไปเทนะ โอ้ควันออกอย่างเยอะเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผม ปิดผ้าคลุมก่อน เปิดผ้าคลุมเฮ้ยมึงเดินไปไหนนะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาแล้วอันนี้ถลายไปไหนอีกเนี่ยโอ้ ถ้าดับเครื่องมันถลายเปล่า ถลายว่ะ รถมันบั๊กนะครับผมมันไหลมันไหล ไหลป่ะเนี่ย ไหลว่ะ มันจะไหลไปไหนนะครับผม เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมปิดอันนี้แล้วเอ้ยผมเปิดนี้แล้วไม่ใช่เหรอผ้าใบเนี่ยโอ้ เอาทำไมมันไม่เปิดอ๋อโอเค เอาละครับทุกผู้ชมครับนะ นำไปครับผมนี่นำไปนำไป มันเต็มยังวะเนี่ย เต็มยังอ่ะเอาให้เต็มนะเอาให้เต็มนะลูกพี่เอาให้ดีนะลูกพี่นะเอาให้ดีนะ ไม่เต็มไม่ได้นะ โอ้แล้วเต็มมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอใช่เหรอมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ไหนดูดิ อันนี้มันถลายปะเนี่ยโอ้โหไหลโอ้โหเข้าป่าแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยอะไรทำไมมันเทอย่างนี้นะโอ้โห อะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย มันต้องเดินหน้าเหรอหรือว่ายังไงวะ เมื่อกี้ผมปิดไอ้ไม่ให้มันเทแล้วนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรของพี่วะเนี่ย เฮ้ยพี่หลบดิพี่กดเลขอะไรวะ อ๋อกดเลข8โอเค อะไรของพี่เนี่ยอะไรของพี่เนี่ยแม่เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนไปดิเอารถเดินหน้าดิลูกพี่อะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้โหอะไรพี่ที่จะ แม่ โอเคเดี๋ยวเราเทไปนะครับผม โอ้โหผมงงมากเลยมันทำค่อนข้างที่จะยากนะครับผม ปึ๊บเดี๋ยวกูลาดแม่งไปหมดเลยเอา ลาดยางไปหมดเลยเอา <laughs> ลาดไปหมดเลยเนี่ยผมลาดไปหมดเลยเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวซูมให้รถลาดยางหน่อย จึ๊บ รถลาดยางมันบั๊กนะครับผมรถลาดยางมันบั๊กโอเค ชืบเนี่ยโอ้โหทำทางเข้าบ้านนะผม EP ที่2แล้วนะครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ย EP ที่2แล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันเดี๋ยวมาทำให้อีก โอเค เอาไปทำอีกเลนหนึ่งไปทำอีกเลนหนึ่ง แม่แล้วตรงนั้นมันเป็นกองอะดิมันไม่ดีมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เหมือน เขาเรียกว่า เหมือนไอ้ รถตัดอ้อยเลยเนาะไอ้แท็กมันเนี่ย <laughs> ผมว่ารถตัดอ้อยทั้งดุ้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมเอารถไถมาตำบอกก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมไหนๆมันก็อันนี้ละ บ้าจริงๆเลยเชียวโอ้ เฮ้ยไอ้นี่ก็โอ้โห เอารถไถไปตำออกก่อนนะครับ รถไถฟอร์ดนะครับผม โอเคตำออกเลยย่านี่ครับโอ้โหเรียบแป้เลยทุกคนเอ้ย แม่ เรียบแป้เลยเนี่ยโอ้ยตรงนี้เป็นหลุมนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ให้อภัยกันได้ครับผมต้องมีลงมีหลุมกันบ้างแหละเนาะ ใครจะไปทำเรียบ100%เนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ยมันขยายได้ไม่ใช่เหรอมันขยายไม่ได้เหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะวางลงนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บวางลงไปแล้วจากนั้นเราก็ จะลาดมาเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห ปึ๊บกด Ctrl I แล้วก็เดินมาเลยครับนี่ครับโอ้โหควันออกแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเอาแล้วครับ แหม่ควันออกแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยวไปรถมาเทก่อนรถมาเทก่อนรถถอยมารถมึงไปอยู่อะไรตรงนั้นมาเดี๋ยวเฮ้ย นี่มันมึนอะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ยลูกพี่เอ้ย ถอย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 มาถอยมา เอาพี่ถอยดิพี่ไม่มึนอะไรครับเนี่ยโอ้โห ผมถอยไปตั้งนานแล้วพี่เนี่ยโอ้โห อะไรครับเนี่ยลูกพี่ ไม่เป็นไร ถือว่าให้อภัยกันได้เอ้ยไม่ใช่ให้อภัยกันได้นะครับผม วันนี้ครับท่านผู้ชมไฟดับแม่ตื่นตั้งแต่9 โมงโอ้โห ไฟดับอ่ะดิท่านผู้ชมเอ้ยแล้วแบบอยู่ดีๆแม่งดับไอ้ม่ากำลังนอนดีๆนอนสบายสบายโอ้โหไฟดับซะงั้นเลยนะครับผม ไฟดับชิบหายแล้วมันก็ร้อนเนี่ยมันก็นอนต่อไม่ได้เลยเนาะใช่เปล่า เบรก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  โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับทำทางเข้าบ้านนะครับผมนี่ครับรอยเราลาดยางเห็นไหมมันก็จะมีไอความร้อนออกมาด้วยนะครับผม อ๋อถ้าไม่ได้กด Ctrl I มันก็จะไม่มีออกมาใช่ป่ะ โอเคต้องกด Ctrl I นะครับผมนี่ครับมันถึงจะมีไอความร้อนออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นไงโคตรดีครับบอกเลย นี่ครับทำทางเข้าบ้านเองเลยนะครับผม เรียบแป้เลยท่านผู้ชมเรียบจัดๆเลยเนี่ยโอ้โหโคตรดีครับ โคตรดีโคตรอันตรายครับผม ไปทำตรงไหนอีกอ่ะผมยังไม่เสร็จนี่มาเดี๋ยวให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ ก็วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายของรถคันนี้แล้วนะครับผม <laughs> วิดีโอสุดท้ายนะครับผมใครจะดูก็ดูใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ วิดีโอสุดท้ายแล้วก็จะยงรับ ว่ากันไปครับผม โอเคโอเคถอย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  เอาละครับผมถอยมาตรงนี้ก็กด Ctrl I ครับแล้วก็เดินเลยครับผมไปแล้วครับโอ้โห มันก็จะโรยแบบนี้เลยครับทุกอย่างครับนี่ครับโอ้โหมันลืมไปต้องเอาลงด้วยนี่หว่าแหม นี่ครับโอ้โหอาจจะมีหลุมมีบ่อนิดหน่อยครับเพราะว่าเราไม่ได้บดเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ๋อ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ป่ะ ทีนี้เราเสร็จงานแล้วเราก็เดินทางกลับได้เลยนะครับผมไปไปไป เดินทางกลับได้เลย ไปครับผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลงานกันดูผลงานกัน มา ดูผลงานกันเลยนี่ครับโอ้โห แหมสวยเหมือนกับ สวย สวยชิบหายเลยเฮ้ยแต่มันเรียบดีนะถ้าไม่มีหญ้านี่โคตรสวยเลยนะเนาะ แหมโคตรสวยเลยนะว่าเปล่า มาบ้าท่านผู้ชมโคตรสวยเลยเนาะ เห็นไหม โอ้โหสวยจัดแม่ เครื่องอะไรเนี่ยรับจ้างครับรับจ้างลาดยางครับรับจ้างลาดยาง รับจ้างครับรับจ้าง หลอกครับหลอกลาดยางครับ ผมหลอกลาดยางครับมีใครจะลาดหรือเปล่าครับ โอเคครับผมก็ถอยขึ้นนะครับผมคือรถลาดยางที่ผมเห็นน่ะคือ ตอนนี้เขาทำอยู่ใกล้บ้านเนาะท่านผู้ชมมันก็ไม่ใกล้สักเท่าไหร่แต่ว่ามาขับรถผ่านนะครับผม ก็มันเป็น ล้อนะครับล้อที่เป็นยางนะครับผมไม่ใช่เป็นแท็กแบบนี้นะ จะเป็นแบบล้อนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นแบบล้อก็ดีเหมือนกันนะ ปึ๊บ NK โอเคเรียบร้อยครับทุกท่านครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ยลองทางใหม่ดิ เอ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้โหลาดยางใหม่โคตรสวยเลย เย็ดเอาเรื่องว่ะโอ้โห ลาดยางใหม่อะไรจะสวยปางนี้ โอ้ทางเข้าบ้านแหลมๆครับทางเข้าบ้านแหลมๆโอ้โห เนี่ยครับเป็นทางเข้าบ้านอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชมครับนะ วิ่งขึ้นไปเลยครับผม ยูฮู นี่ครับผมเอา15 นาทีแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ อันนี้ก็คือจะเป็น ฟาร์มวัวเถื่อนที่ถูกยกไปนะครับผม <laughs> ที่ถูกโดน ปิดกิจการไปนะเพราะว่าเปิดฟาร์มวัวเถื่อนครับผมนะใครยังไม่ได้ดูกลับย้อนกลับไปดูได้นะครับผมที่ผมทำคลิปไปนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดมาก เป็นแบบว่า ตำนานนะครับผมฟาร์มวัวเถื่อนนะครับโดนยกไปแล้วนะครับผม เหลือแต่ร่องรอยทิ้งเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับต้นคาต้นไม้เขายังยกไปอ่ะคิดดูดิ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงไหนมีงานลาดยางก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเดี๋ยวจะไปลาดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าไป ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟเนาะท่านผู้ชมเนาะที่ทางรถไฟลกครับผม ลกแต่ทำอะไรไม่ได้ครับผมโอ้โหน่าเสียดายจริง เนี่ยครับทางรถไฟมันลกจัดๆเลยว่ะท่านผู้ชมเอ้ย เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ รถลาดยางครับ